ครับก็กลับเข้ามาในตอนสุดท้ายนะครับช่วงสุดท้าย เราจะพูดถึงสารต้านอนุมูลอิสระ
ค่ะ
นะครับเราได้พูดไปกันหลายครั้งแหละ
พูดมาสองสาม ครั้งแล้ว
สองสามครั้งแล้วนะครับ
ตอนนี้มะนาวก็เริ่มเข้าใจแล้วค่ะว่า
ครับ
สะ อะ อนุมูลอิสระคืออะไร
คือเอ่อเอ่ออนุมูลอิสระก็หมายความว่าตัวก็ตามที่เข้ามาในร่างกายเราเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันทำให้เซลล์เราเนี่ยมันเสื่อมสภาพไป นะครับพอเซลล์เราเสื่อมสภาพไปเนี่ยร่างกายเราก็เริ่มผิดปกติ นะครับเช่นเราเป็นหนุ่มสาวนะครับถ้าเราได้ไม่รักษาตัวเราให้ดีนะครับ สารต่างๆที่มันเข้ามาในร่างกายเรามันผิดรูปผิดรอยหรือเป็นพิษอยู่เนี่ย มันก็จะทำให้ร่างกายเราเปลี่ยนแปลงไปหมดเช่น มันทำให้เรา ชรารวดเร็ว
ค่ะ
นะครับเนี่ยเราเอาสารต่างๆที่เรามาต้านไว้ เราก็เรียกว่าสารต้านอนุมูลอิสระทำให้ชะลอความชรายกตัวอย่างอย่างนี้เป็นต้น หรือ สารที่เราทานเข้าไปแล้วก็ไปลดระดับคอเลสเตอรอลในร่างกายของเรา
ค่ะ
เพราะว่าคอเลสเตอรอลเนี่ยเป็น คอเลสเตอรอลเนี่ยมันจะทำให้ ร่างกายของเรานี่มันเรียกว่ามีปัญหาหลายรูปแบบนะครับ เช่นร่างกายเรา มีไขมันในเลือดสูงนะครับ เอช ดี แอล นะครับ แอล ดี แอล ต่างๆเหล่านี้ที่เราเคยรู้กันไปแล้วเนี่ยคือถ้าเราทานเข้าไปมันก็จะลด
ค่ะ
ในลักษณะของ ลดคอเลสเตอรอลหรือป้องกันโรคหัวใจนะครับ
ค่ะ
สารต่างๆของโรคหัวใจเรานี่ถ้าหากว่า ไขมันในเลือดเราเรามากมันก็ไปคลอก นะครับมันก็ทำให้ เลือดมันเหนียวเลือดมันเหนียวมันก็ทำให้เลือดหมุนเวียนได้ไม่สะดวก สารบางตัวใช้เข้าไปมันทำให้เลือดมันจางทำให้สามารถจะไหลเวียนได้รวดเร็ว มันก็เลยป้องกันไม่ให้ไขมันในเส้นเลือดตีบตีบตัน นะครับแล้วก็ ทำให้ไม่เป็นโรคหัวใจ
ค่ะ
เหล่านี้เป็นต้นนะครับแล้วก็สารบางตัวก็ไปยับยั้ง ไม่ให้ เนื้องอกมันเกิดขึ้นหรือไม่ให้เกิดมะเร็ง รวมทั้งทำให้ป้องกันภูมิแพ้ต่างๆเหล่านี้เราก็ได้สารเหล่านี้นะครับ มาจากส่วนต่างๆนะครับมาจากพืชมาจากสาร ต่างๆแร่ธาตุวิตามินทั้งหลายนี่มากมายทีเดียวนะครับ เราก็พูดมาจากพืชเราก็พูดมาถึงที่ว่าไฟโตนิวเทรียนต์ไฟโตนิวเทรียนจะพูดไปแล้วก็คือว่าสารที่ได้มาจาก จากพืชเป็นแร่ธาตุที่มาจากพืช ซึ่งจะเป็นพวกสีของพืชนะที่บอกลงว่ามีสีเขียว มีสีแดงมีสีเหลืองนะครับแล้วก็ พวกนี้เราสีของพืชเราก็แยกเป็นสองส่วนส่วนแรกเขาเรียกว่าสารที่มีสารคาโรทีนอยด์ คือสี พืชที่ให้สี สีแล้วก็มันละลายในไขมัน เมื่อเข้าไปในร่างกายในไขมันจะละลายเกิดประโยชน์ อีกประเภทหนึ่งก็เรียกฟลาโวนอยด์ ฟลาโวนอยด์ก็คือสีที่เกิดขึ้นในพืชต่างๆ แต่ว่า พวกนี้ละลายในน้ำ ดังนั้นเราเห็นว่าเราจะ เอาชามาชง ชามันก็สีเขียวมันละลายออกมา
ค่ะ
นะครับ สีอะไรต่างๆที่ออกมาจากการที่เราต้มน้ำลงไปเนี่ยพวกนี้มันออกมาพวกนี้เราถือว่าเป็นฟลาโวนอยด์คือละลายในน้ำ เราก็พูดกันไปแล้ว แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับ มันก็มีหลายตัวอีกมากมายทีเดียวเราจะพูดถึงสารต้านอนุมูลอิสระแต่วันนี้เราจะมาเน้นอีกตัวหนึ่งซึ่งสำคัญมากก็คือว่าสารต้านอนุมูลอิสระที่ได้มาจากพืชตระกูลกระเทียม
ค่ะ ค่ะ
พืชตระกูลกระเทียมเราเรียกภาษาอังกฤษว่าอา allium
ค่ะ
allium เนี่ยมีทั้งกระเทียม อันนี้กระเทียมนะครับอันนี้ผมว่าตัวกระเทียมมา นี่เป็นกระเทียมนี่เห็นกระเทียมฮะ กระเทียมเนี่ย นี่เป็นกระเทียมที่นี่ผมเอาตัวกระเทียมเขากระเทียมฝรั่งมาเลยเทียมหัวมันโต
ค่ะ
แต่กระเทียมไทยหัวมันเล็กนะครับแต่ว่าความเผ็ดความร้อน ของกระเทียมไทยเนี่ยจะจะเข้มข้นกว่านี่กระเทียมฝรั่ง
ค่ะ
นะครับ นี่คือกระเทียมนี่กระเทียมจะเป็นตัวพระเอกนะครับ
ค่ะ
นอกจากกระเทียมแล้วพวกตระกูลเดียวกันก็คือพวกหอม พวกหอม นี่หอมหัวใหญ่นี่หอมหัวใหญ่นะฮะหอมหัวใหญ่ นะครับแล้วก็นอกจากหอมหัวใหญ่แล้วก็จะมีพวก หอมหัวเล็กหอมหัวเล็ก
หอมแดงค่ะอาจารย์
อ่าเวลาเราเรียกว่าหอมแดง
หอมแดง
หอมแดงหอมนะหอมหัวเล็กหอมแดงนะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้นะครับ นี่ก็นี่คือใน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 ส่วนที่เราเรากำลังจะพูดกัน สารต้านอนุมูลอิสระของพวก ตระกูลของกระเทียม เรารวมทั้งหอมทั้งหมดเนี่ยนะครับมันที่ในชนิดที่เราจะพบกันเนี่ยนะมันมากก็คือกระเทียมแล้วหอมหัวเล็ก หอมใหญ่นะครับรวมทั้งกระเทียมต้นเนี่ยก็อยู่พวกเดียวกันหรือพวก กระเทียมโทนที่เรารู้จักในเมืองไทย พวกนี้มันจะมีสาร หลายๆตัวที่เดียวที่เป็นสารต้านอนุมูลอิสระ นะครับคือ
มีอะไรบ้างคะอาจารย์คะ
ในตัวแรกนะครับ พวกนี้มันจะมีสารฟลาโวนอยด์ ฟลาโวนอยด์เราเราพูดกันไปแล้วใช่ไหมแต่ฟลาโวนอยด์เนี่ยที่มันเป็นละลายน้ำได้
ค่ะ
มันมีสารหลายตัวที่ ป้องกันโรคมะเร็งทั้งหลาย มันเป็นสารต้านอนุมูลอิสระอีกตัวหนึ่งคือวิตามินซี วิตามินซีเนี่ยถือเป็นสารต้านอนุมูลอิสระตัวหนึ่งที่จะเจอนะในพวกกระเทียมพวกหอมเหล่านี้นะครับ และอีกตัวหนึ่งก็เรียกซีเลเนียม ซีเลเนียมเนี่ยก็ เราพูดตลอดเวลาซีเลเนียมมันมาจากแร่ธาตุ
ค่ะ
แต่ว่าเนื่องจากหอมกระเทียมพวกนี้มันสามารถดูดสารซีเลเนียมเข้าไปอยู่ในหอมกระเทียม อีกตัวหนึ่งก็พวกซัลเฟอร์พันธุ์พวกกำมะถัน
ค่ะ
พวกกำมะถันเราจะเห็นว่า เอ๊ะทำไม ไอ้กระเทียมหอมเวลาขึ้นเข้าไปมัน มันต้องมีกลิ่นนะแล้วมันก็ติดตัวเราตัวนี้ไอ้ตัวซัลเฟอร์ตัวนี้
มีกลิ่นใช่ไหมคะ ค่ะ
มันทำให้ เราบอกตรงๆว่า เวลาจะกินกระเทียมกินหอมเนี่ย เวลาจะเข้าร่วมประชุมหรือจะเข้าร่วมสังสรรค์กันโดยมากก็พยายามจะหลบ
บางคนทานข้าวขาหมูแล้วทานกระเทียมด้วยค่ะอาจารย์
อ่านะฮะ
ข้าวหมูแดงก็ทานกับต้นหอม
ครับ แล้วก็ประเดี๋ยวก็จะบอกว่าไอ้ไอ้ตัวกลิ่นเหล่านี้เราสามารถที่จะป้องกันมันได้อย่างไรนะครับเอาละตัวนี้ท่านพอรู้แล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ
ว่ามันมีสารต่างๆเหล่านี้ แล้วนอกจากนั้นนะครับ โดยเฉพาะที่กระเทียมเนี่ย นอกจากมีสารต่างๆเหล่านี้แล้วเนี่ยมันจะมีสาร มีธาตุอาหาร เช่นโพแทสเซียมนะครับหรือพวกฟอสฟอรัสนี่สูงด้วยแล้วนอกนั้นก็จะมีพวกวิตามิน บี หนึ่ง และพวกแคลเซียมโปรตีนนะครับ เราถือว่าสารเหล่านี้รวมทั้งหมดเหล่านี้ถือว่าเป็นสารมหัศจรรย์ เพื่อสุขภาพของ ท่านทั้งหลายนะครับ สำหรับกระเทียมเนี่ย มีหลักฐานว่าครั้งหนึ่งเนี่ยกองทัพโซเวียตเนี่ย นำเอามาใช้เป็นสารต้าน เป็นสารปฏิชีวนะเรียกว่าเพนิซิลลินเพนิซิลลินนะ
ค่ะ
เพนิซิลลินเพนิซิลลินเนี่ยทำมาจากราชนิดหนึ่งเรียกว่าเพนิซิลเลียม
ค่ะ
นะ แต่ว่าเจ้ากระเทียมนี่มีความสามารถเหมือนกับยาปฏิปฏิชีวนะ เลยเรียกกระเทียมว่าสมัยนั้นนะเป็นยาที่ ทำจากกระเทียมว่าเพนิซิลลินเพนิเพนิซิลลิน
ค่ะ
แห่งโซเวียตโซเวียต Penicillin of Soviet
ค่ะ
ถ้าพูดเพื่อ Penicillin of Soviet ในสมัยโบราณก็คือกระเทียม
ค่ะ
กระเทียมนะวันนี้ก็จะนำเอาเรื่องกระเทียมให้ดูว่า จะ
สมัยก่อนเขาให้หอมกับกระเทียมเป็นค่าแรงในการทำงานด้วยใช่ไหมคะอาจารย์
โอ้เพราะว่าพวกนั้นมันเป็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 นยาเป็นยานะ
เป็นยา ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ มันมีความสามารถ ได้หลายมากชนิด ทีนี้ในใน ของกระเทียมเนี่ยที่เป็นตัวพระเอกเนี่ยนะครับ นอกจากมีสารต่างๆเหล่านี้เนี่ยสารต้านอนุมูลอิสระแล้วเนี่ย มันก็จะอยู่ในรูปของหลายๆตัวเช่น มันมีน้ำมันหอมระเหย
ค่ะ
หอมระเหย เช่น ใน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 หัวกระเทียมเนี่ยเวลาเราเราบีบี้อยู่มันจะเป็นน้ำมันนะ
ค่ะ
มันมันจะติดมันเกลื่อนอยู่เนี่ย มันมีน้ำมันอยู่ถึง ศูนย์จุดหนึ่งถึงสี่เปอร์เซ็นต์ ของของแห้งน้ำหนักแห้งนะ
ค่ะ
ฉะนั้นเราสามารถที่จะเอากระเทียมเนี่ย ไปสกัดน้ำมันกระเทียมออกมาได้
ค่ะ
อ่านะฮะในตัวนี้ได้
น้ำมันกระเทียม
มา
ทะเอามาทานเลยเหรอคะอาจารย์
เอามาเอาเอาเอามามาทานทีนี้ไอ้ไอ้น้ำน้ำมันในกระเทียมที่ว่าตัวนี้นะเป็นน้ำมันหอมระเหยที่สกัดออกมามันก็จะมีสารตัวในนี้อยู่อีกมากมายเลย
ค่ะ ค่ะ
เช่นคำว่า อะเลซิน อะโจเอ่อ อะโจอิล ออลิอิน ไดซัลไฟด์ไดซัลไฟด์ก็ที่มีขึ้นในกรรมฐาน นะ allyl disulfide นะครับแล้วก็ ถ้าเราทานเข้าไปเนี่ยมันจะเกิดเอนไซม์เข้ามาด้วย มันจะช่วยประโยชน์ในการย่อยอาหารนะครับย่อยอาหารมากมายทีเดียวที่ว่าเนี่ยนะ
ค่ะ
ทีนี้เมื่อพูดเบื้องต้นตรงนี้ตุบก็เห็นว่าแหล่งของกระเทียมมีกี่ตัว มีกระเทียมมีหอมเล็กหอมใหญ่ นะกระเทียมต้นกระเทียมโทนว่าไปเนี่ย
ค่ะ
แล้วก็มีสารต่างๆที่ผมเล่าให้ฟังมาเนี่ยเรื่อยๆมา ที่ไอสารต้านอนุมูลอิสระทั้งหมดทั้งหมดเนี่ยนะฮะออกมาเป็นเรื่องสารต้านอนุมูลอิสระ มันจะทำอะไรได้บ้าง คือไอสารเหล่านี้เนี่ยก็คือ ข้อที่หนึ่งมันมีสารต้าน นะครับ มะเร็งเลย
ต้านมะเร็ง
มะเร็งเลยแต่เมื่อคุณกินกระเทียมไปตลอดเวลาเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
การเป็นมะเร็งคุณจะน้อย
ค่ะ
เพราะมันมีสารต้านมะเร็ง ขึ้นมาแล้ว
ค่ะ
จากนั้นมะเร็งโอกาสที่มันจะเกิดขึ้น มันก็น้อยที่จะเกิดขึ้นใช่ไหม
อย่างมะนาวทานกระเทียมดองทุกวันเลยค่ะอาจารย์คะ
อ่ากระเทียมดองเนี่ย
กระเทียมดองน้ำผึ้งนะคะ
อ่ากระเทียมอืม
ซื้อจากภาคเหนือนะคะจะมีเยอะ
แต่บอกเขาบอกว่ากระเทียมจริงๆแล้วเนี่ยต้อง
ค่ะ
ถ้าให้กินให้ดีต้องเล่นกระเทียมสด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 
กระเทียมสดใช่ไหมคะมันกระเทียมสดรสชาติมันจะเผ็ดร้อนนะคะแต่ถ้าเป็นกระเทียมดองแล้วก็ถ้าดองน้ำผึ้งยิ่งอร่อยค่ะอาจารย์
อืม คือกระเทียมเนี่ยมันมันถ้าถ้ากระเทียมเจียว
ค่ะ
เอาไปเจียวแล้วก็ไอสารต่างๆที่ผมว่าเนี่ย
ค่ะ
มันจะหายไป
ค่ะ
มันจะหายไปทำให้กระเทียมเจียวเนี่ย คุณภาพที่มีสารต้านอนุมูลอิสระนั้นมันมันน้อยลง
ค่ะ
ถ้ามาดองนะฮะมาดองแล้วเนี่ย มันอาจจะน้อยลงแต่ว่าถ้าทำเป็นกระเทียมหมัก
ค่ะ
มะนาว
ค่ะ
นะฮะสารต่างๆนี่ยังยังคงที่อยู่
ค่ะ
เดี๋ยวถ้ามีเวลาก็จะบอกว่าจะหมักได้ยังไง
ค่ะ
นอกจากของมะเร็งแล้วใช่ไหม แล้วก็ <coughs> ป้องกันโรคหัวใจ วาย
ค่ะ
หัวใจวายเฉียบพลันก็เนื่องจากว่าไอสารอะเลซินเนี่ยมันเข้าไปอยู่ในร่างกายเราเนี่ย มันจะทำให้เลือดที่มันเหนียวเนี่ยมันใส
ค่ะ
พอมันใสแล้วเนี่ยมันจะทำให้เลือดมันวิ่งเข้าไปในร่างกายเราเนี่ยเรียกว่าได้คล่องอ่ะได้คล่องตัวขึ้นเมื่อคล่องตัวขึ้นโอกาสที่จะไปทำให้
ค่ะ
คลอกหัวใจ มันก็น้อยลง จะทำให้ในสมองตีบก็น้อยลงเพราะเลือดมันเรียกว่ามันใส
ค่ะ
ดังนั้นเขาจึงแนะนำว่าเวลา เวลาจะผ่าตัด แล้วเราก็ท่านให้หยุดกระเทียมเจ็ดวัน
ค่ะ
เพราะว่าเลือดในร่างกายเราเนี่ยมันดีเกินไปก็คือมันใส พอมันใสไปปุ๊บเนี่ยเวลาผ่าตัด เลือดมันจะไม่หยุด
ค่ะ
ดังนั้นในการเรื่องผ่าตัดเนี่ยต้องงดกระเทียมซะก่อนนะฮะ นี่เป็นเรื่อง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 เห็นไหมครับเรื่องมะเร็งไปแล้วนะครับ เรื่องหัวใจนะครับ ในสมอง ในในเรื่องโรคหัวใจ ลดความดันโลหิตได้นะฮะลดความดันโลหิตก็เนื่องจากว่า ความดันโลหิตก็ ถ้า ในใน ในเส้นเลือดเราเนี่ย ถ้า เส้นเลือดมันขอด หรือมันตีบตัน ความโลหิตมันดันแรงมันต้องพอ มันเล็กมันก็ดันแรงแรงปุ๊บแล้วนี้มันก็ทำให้ ความดันโลหิตสูงเกิดขึ้นไง
ค่ะ
ทีนี้เมื่อขยาย หลอดเลือดไปแล้วเนี่ยมันก็จะทำให้ ความดันโลหิตเราลดต่ำลงนะฮะ ลิ่มเลือดก็ลดน้อยลงที่ดังกล่าวมาเนี่ย แล้วก็ในเวลาเดียวกันเนี่ยมันก็ไปกระตุ้นให้ร่างกาย สร้างสารต้านอนุมูลอิสระจากกระเทียมให้ร่างกายไปสร้างเอนไซม์นะครับ
ค่ะ
ที่ เอนไซม์ชนิดหนึ่งมันออกมาแล้วมันมาขับสารพิษออกจากร่างกาย
ค่ะ
ถ้านั้นกินกระเทียมเข้าไปไอสารพิษในร่างกายบางตัวมันเนี่ยมันจะโดนขับออกมานะไม่ว่าออกมาจากเหงื่อมาออกมาจากปัสสาวะไม่ออกมาจากการขับถ่ายเหล่านี้นะครับนี่เห็นไหมมันมายาวเลย
ค่ะ
ไอ้อย่างหนึ่งก็คือว่าคุณกินกระเทียมเข้าไปหรือกินหอมเข้าไปมันจะช่วย ต้านภูมิแพ้
ค่ะ
ภูมิแพ้คุณเป็นหวัด
ค่ะ
หายใจไม่ออกหอบหืด นะครับคุณกินกระเทียมก็เรียกกระเทียมหรือว่าเอาหอมทาจมูก
ค่ะ
แก้หวัดทั้งหมดแบบนี้
เพราะว่ามีน้ำมันหอมระเหยใช่ไหมคะอาจารย์
นะ ถ้ามันมีน้ำมันหอมระเหยแล้วมันมีไอ้ซัลเฟอร์
ค่ะ ค่ะ
ซัลเฟอร์ไดอ่าซัลเฟอร์อ่าเนี่ยได ไดซัลไฟด์เนี่ยนะ
ค่ะ
ไดซัลไฟด์ตัวเนี้ยนะครับมันช่วยอยู่ได้ ในเวลาเดียวกันเนี่ยมันก็เป็นเอนไซม์ที่จะไปกระตุ้นให้เกิด ลด ปริมาณน้ำน้ำตาลในเลือดได้
ค่ะ
ก็ลดเบาหวานได้นะครับภูมิแพ้น้ำตาลในเลือด ในเวลาเดียวกันนะฮะ คุณกินพวกกระเทียมหอมไปเนี่ย มันจะช่วยในการที่ ป้องกันอักเสบ
ค่ะ
ในลำคอ
ค่ะ
ในลำคอนะครับหลอดลม ที่จะอักเสบก็จะหายไป ไข้หวัดแน่นอนนะฮะพวกนี้มันก็จะหายไป โดยทั้งหมดที่กล่าวมาทั้งหมดก็เห็นว่าสารต้านอนุมูลอิสระ ที่ได้มาจากพืชนะครับโดยเฉพาะกระเทียมตระกูลกระเทียมทั้งหมดเนี่ย
ค่ะ
ก็มีสารต่างๆผมที่ผมได้กล่าวมาแล้วมันก็สามารถที่จะไป ป้องกันสาร โรคต่างๆในร่างกายเราดังกล่าวนะครับ ก็ตอนนี้ก็
มีประโยชน์มากๆเลย อันนี้มะนาวควรที่จะทานกระเทียมมากๆเลยค่ะ เพราะว่าทั้งหลายด้านเลยทั้งเรื่องของคอเลสเตอรอลเรื่องของน้ำตาลเรื่องของหัวใจนะคะก็จะมีประโยชน์ต่อสุขภาพและเรื่องของการแก้การอักเสบในคออีกนะคะก็
ครับ ภูมิแพ้ภูมิแพ้หอบหืดหอบหืดทั้งหมดเนี่ยนะ
ภูมิแพ้ นี้ มะนาวต้อง รีบทานอาจจะทานเป็น
ครับ
จากที่ทานกระเทียมดองเปลี่ยนเป็นทานกระเทียมหมักมะนาวก็น่าจะมีประโยชน์มากขึ้นค่ะ
อ่า ก็ก็บอกแล้วว่าไอสารต้านอนุมูลอิสระได้มาจากพืชเนี่ยมันมากมาย
ค่ะ ค่ะ
นะนอกจากสีของพืชเอ่อมาคาโรทีนอยด์สีต่างๆที่ละลายในไขมันพวกนี้นะ
ค่ะ
ที่อธิบายมาว่ามะละกอมะละกอแตงโมไลโคพีนมาจากมะเขือเทศมาจากพืชสีเขียวนั่นแหละมาพูดถึงเฉพาะตัวโดยเฉพาะกระเทียมมันก็มีสารต่างๆที่ผมได้กล่าวมาอีกมากนะเมื่อเป็นอย่างนี้แล้วทีนี้เราก็จะมาดูว่าเออเราจะกินกระเทียมเป็นยังไง
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้คนโดยมากก็ไม่ค่อยชอบทานกระเทียม
เพราะว่ามันมีกลิ่นเหม็น
อ่าโดยเฉพาะสุภาพสตรีนะไม่ได้ละหน้าตาสวยๆเนี่ยเวลาจะไปคุยกับใครก็
ค่ะ ค่ะ
คอยป้องปากอยู่ใช่ไหมมันไม่กลิ่นกระเทียมมา
<chuckles> แต่คุณคุณผู้ชายนี่เวลาทานข้าวขาหมูเขาก็จะชอบทานกระเทียมกระเทียมเขาจะมีเตรียมใส่ภาชนะไว้เลยทั้งเปลือกเลยก็จะแกะทั้งเหม็นมือและยังเหม็นปากอีกนะคะอาจารย์
อร่อยไหม ครับ
<chuckles>
เหม็นมือเลยยังไม่พอก็เหม็นปากอีกใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
ครับทีนี้อย่างนี้คือว่าทานกระเทียมนะทานกระเทียมก็ทานได้หลายอย่างนะ
ค่ะ
คือหนึ่งก็คือว่าทานกระเทียมสดนะครับทานกระเทียมสดนี่มันได้ประโยชน์โดยตรงเลย
ค่ะ
ไอสารทั้งหมดต้านอนุมูลอิสระเนี่ยมันถ้าคุณได้ทานไปร้อยเปอร์เซ็นต์มันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่ามันก็มีกลิ่นนะครับฉะนั้นเขาบอกว่ามันมีกลิ่นยอมยอมยอมไปก่อน
ค่ะ
วันหนึ่งพยายามทานให้ได้ห้าหกกลีบ
เวลาแกะกระเทียมช่วยคุณแม่ทำกับข้าวกลิ่นกระเทียมติดมือนานเลยนะคะอาจารย์
กลีบ นะ ก็ว่ากระเทียมไม่น่าเชื่อ
ค่ะ
นะไม่น่าเชื่อก็ต้องเชื่อ
ค่ะ
คุณจะเก็บกระเทียมไม่ให้มีกลิ่นคืออย่างไรคือ
ทำยังไงคะอาจารย์
เก็บเอาไว้โดยไม่ต้องไปปอกกลีบกระเทียม
อ๋อทิ้งไว้นานๆกลิ่นก็จะหายไปเองอะ
ในหัวกระเทียมอย่างนี้นะหัวกระเทียมแบบเนี้ย
ค่ะ
หัวกระเทียมอย่างนี้คุณคุณคุณเก็บเอาไว้ใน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 หัวกระเทียม
ค่ะ
นะฮะคุณอย่าไปเมื่อแกะเป็นกลีบออกมาแล้ว
ค่ะ
คุณอย่าเพิ่งไปแกะเปลือกออก
อย่าเพิ่งแกะเปลือกค่ะ
มา ถ้ามันออกโดนอากาศเมื่อไหร่ไอ้เดิมอากาศเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยไอ้กลิ่นกระเทียมมันจะออกฉะนั้น
อืม
เมื่อคุณยังไม่ใช้กระเทียมให้เก็บอยู่ในหัว
ค่ะ
เมื่อเก็บอยู่ในหัวเสร็จแล้วถ้าคุณเอากลีบออกมาแล้วก็อย่าไปปอกกลีบให้เก็บอยู่ในกลีบ
ค่ะ อย่าปอกเปลือกออกมาค่ะ
อ่าเหมือนกับเราเป็น กล้วยกันแล้วกัน คุณจะกินเมื่อไหร่คุณค่อยปอกกล้วย
ค่ะ ค่ะ
กล้วยมันก็อยู่อยู่ในในในลูกของมัน
ค่ะ
ฉันได้กระเทียมเหมือนกันก็อย่าไปไปปอกมันนะ
ค่ะ แต่กลิ่นกระเทียมนี่ก็เรียกน้ำย่อยได้ดีทีเดียวเลยนะคะอาจารย์อย่างแค่เราใส่ใส่น้ำมันให้ร้อนตั้งน้ำมันให้ร้อนแล้วเอากระเทียมสับลงผัดนี่โหหิวข้าวเลยค่ะอาจารย์
อ่า อ่าแต่ว่าบอกแล้วไงว่าถ้ามันถ้ามันมันมันถูกความร้อน
ค่ะ ค่ะ
นะถูกความร้อนมันจะทำให้ลดไอ้คุณภาพมันลดน้อยลง
ค่ะ ค่ะ
เอาละเมื่อเป็นอย่างนั้นปุ๊บนะครับคุณก็หลบมา กินกระเทียมอีกประเภทหนึ่งที่ไม่มีกลิ่นแต่นี่กินเป็นยาแล้ว
ค่ะ
ทำเป็นแคปซูล
ค่ะ
แคปซูลนะครับพวกนี้ไม่มีกลิ่นฉะนั้นจะเห็นว่า คุณหลบมาแล้วนะฮะคุณก็กินวันละแต่สองเม็ดนะครับ
ค่ะ
วันละสองเม็ดหรือสามเม็ดก็แล้วแต่เพราะกระเทียมกินแล้วมันก็มันมันก็ไม่ได้เหมือนยาทั่วๆไปแล้วเพราะมัน
ค่ะ
แต่ตราบใดเมื่อคุณกินแกงกินน้ำพริกได้นะกระเทียม ทีนี้ถ้าคุณหลบไปเพื่อไม่ให้มีกลิ่นมันมันเหมาะสำหรับท่านจะเดินทาง
ค่ะ
ไปต่างจังหวัดหรือไปต่างประเทศนะแล้วก็
ก็รูปแคปซูลอย่างนี้ใช่ไหมคะอาจารย์คะ
แคปซูลตัวนี้ นะครับ ตัวนี้เป็นแคปซูลแคปซูลเนี่ยนะมะนาวถ้ามะนาวมะนาวอยากแต่กินกระเทียม
ค่ะ ค่ะ
โดยไม่ต้องให้มีกลิ่นนะมีกลิ่นท่านก็กินครั้งละสองเม็ดนะครับ
ค่ะ วันละสองถึงสี่แคปซูลก่อนอาหารค่ะ
เอ่อ อ่าอ่านี่นะครับนี่ครับ สีอย่างนี้เป็นกระเทียมตัวนี้นะฮะ อ่าตัวนี้ก็ทำจากอะไรครับ พวกนี้ได้ผลดีเนื่องจากว่าทำเป็นเม็ดนี้เขาเอากระเทียมแก่
ค่ะ
ในกลีบกระเทียมแก่
ค่ะ
นะครับแล้วมา ตากให้แห้ง แล้วมาทำผงอัดลงไปในเม็ดฉะนั้นกระเทียมแก่จึง
ค่ะ
มีสารเอเลซิน ที่เสียงต่างๆอย่างที่กล่าวนะ
ค่ะ
มากมากมายทีเดียว แต่นั้นก็หลบมาซะเป็นกระเทียมเม็ด
ค่ะ
เมื่อก่อนผมก็บอกว่าเออเราเรากินน้ำพริกน้ำปลาร้าและไอ้น้ำปลาแล้วเราก็ไม่ได้กินกระเทียมแต่ว่าเราก็ลืมไปว่าเอ้มันก็มีกลิ่นปากนะ
ค่ะ ค่ะนี้มีที่ศาลาสมุนไพรนะคะ
อ่าสลัดสมุนไพรล่ะ
ค่ะที่สีลมซอยห้าค่ะ
เออ เออไอ้นี่เราทำเองได้นะ
ค่ะ
ก็หมายความว่าตัวนี้ติดตัวไปเดินทางติดตัวไปนะฮะ
ค่ะ
เอาละมาเมื่อกินแคปซูลไป ต่อมานะ ท่านก็กิน กระเทียมที่หมัก
ค่ะ
อ่าที่กระเทียมหมัก
น่าสนใจมากๆเลยค่ะกระเทียมหมักมะนาว
กระเทียมหมักอย่างนี้ครับคือความจริงกระเทียมหมักนี่เราได้มาคุยกันแล้วนะหลายหลายครั้งหลายครั้งแล้วแต่เวลาได้สูตรมานะ
ค่ะ เป็นสูตรของยูเครนค่ะ
เป็นยูเครนมานะครับ
ค่ะ
ท่านนำกระเทียมทำกระเทียมหมักท่านทำเองก็ได้นะฮะ
ค่ะ
หมัก เอากระเทียมตรงนี้นะครับเอากระเทียมมาทางนี้ ตัวนี้มันหัวมันใหญ่ไปหน่อยนะฮะแต่ธรรมดาแต่เราใช้กระเทียมไทยวันนี้ผมมีกระเทียมต่างประเทศมานะกระเทียมไทยเนี่ยเราจะมีรสเผ็ดนะครับ
ค่ะ
และน้ำมันมันจะมาก แล้วกระเทียมไทยเอามา เอาอย่างนี้ หนึ่ง เอ่อ หนึ่งกิโล
ค่ะ
หนึ่งกิโลของกระเทียมปอกให้เรียบร้อย หนึ่งกิโล แล้วก็ใช้มะนาวเนี่ยนะฮะ น้ำมะนาว
ใช้มะนาวกี่ลูกคะ
ห้าสิบ
กระเทียมหนึ่งโลใช้มะนาวห้าสิบลูก
เอ่อ เอาย่อลงมา เอาเอากระเทียมครึ่งโล
ค่ะ ค่ะ
มะนาวยี่สิบห้า
ค่ะ
มะนาวยี่สิบห้านะฮะ กระเทียมท่านเลือกเอากระเทียม ที่สะอาดที่บริสุทธิ์ นะครับ ขณะที่ท่านก็แกะเอากระเทียมออกมานะ แกะเอากระเทียมมาช่างๆแล้วนะ ก็แกะนะ
ค่ะ
แกะออกมาเนี่ย ท่านก็เลือกเอากลีบที่สะอาด เพราะว่าขณะที่หมักมีความสำคัญมากก็คือว่า ถ้าหากว่าหมักแล้ว มือสกปรก ภาชนะสกปรกนะครับ กระเทียม มันจะหมักแล้วมัน มีปัญหา
ค่ะ
เชื้อมันจะเข้าไปนะครับ
หมักนี้จำเป็นต้องใส่ขวดแก้วไหมคะ ใส่ขวดพลาสติกได้ไหมคะ
ขวดแก้วนะขวดเอาแนะนำให้ใช้ขวดแก้ว
ค่ะ
ใช้ขวดแก้วจะดีกว่านะขวดแก้วดีกว่านะ
ค่ะ เราหมักเราต้องแช่ตู้เย็นไหมคะอาจารย์คะ
ครับอ่าการหมักนี้ครับ ขบวนการทำกระเทียมหมักนะครับ
ค่ะ
ครั้งแรกท่านได้กระเทียมมาเอาครึ่งโลก่อน
ค่ะ
แล้วท่านก็ไปหามะนาวนะฮะมะนาว
เวลาบีบมะนาว
อ่า ยี่ยี่ยี่ห้าลูก
ต้องระวังเปลือกด้วยหรือเปล่าคะอาจารย์
อ่า มะนาวต้องสะอาด
ค่ะ
ล้างมะนาว ล้างให้ดีผึ่งแดดเอาไว้
ค่ะ
ผึ่งแดดไม่ไม่ได้ผึ่งแดดผึ่งร่ม
พึ่งลมค่ะ
ผึ่งร่มไว้นะฮะเพราะอะไรต้องให้สะอาด
ค่ะ
แล้วก็กระเทียมแกะแล้วให้สะอาด ท่านก็ใช้ ไอ้เครื่องปั่น
ค่ะ
เครื่องปั่นเอา เอากระเทียมนี้ปั่นเลยปั่นเป่า ลงไปนะฮะ ขวดท่านท่านต้องล้างให้สะอาดนะครับ ผึ่งแดดไว้ ให้แห้งเลยนะ
ค่ะ
พอหลังจากปั่นเสร็จแล้วท่านก็เอามะนาวเนี่ยเอากระเทียมใส่ลงมาในขวด ใส่ลงไปปุ๊บเอาละท่านกะกะคำนวณนะให้เท่ากันสมมติว่าหนึ่งกิโลท่านก็ โหลใหญ่หรือขวดใหญ่ถ้าว่าเป็นกระเทียมครึ่งกิโลก็โหลเล็ก แล้วหลังจากนั้นพอใส่ลงไปแล้วใช่ไหมครับ ท่านก็มะนาวที่หลังจากที่เราทำความสะอาดแล้วเนี่ยมาก็ผ่า
ค่ะ
แล้วก็ บีบน้ำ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 เม็ดออกที่เม็ดเปลือกกับเม็ดออกนะ
ต้องแยกเม็ดออกด้วยใช่ไหมคะอาจารย์ ค่ะ ค่ะ
ให้เรียบร้อยมือต้องสะอาดควรจะใช้ถุงมือนะถุงมือนะ
ค่ะ
เมื่อได้เสร็จเรียบร้อยท่านก็เอา เอาน้ำ
น้ำมะนาวที่เราบีบไว้แล้วค่ะ
น้ำมะนาวนะฮะนะฮะ
ค่ะ
ใส่ลงไปในขวด
ค่ะ
โหลนะฮะ หรือท่านจะขณะที่ปั่นกระเทียมลงไปเนี่ยนะฮะ เพื่อจะให้มัน
เข้าเนื้อกันใช่ไหมคะ
ผสมกันนะท่านก็เอาน้ำมะนาวเนี่ยใส่ไปในหม้อปั่น
ค่ะ
นะ หลังแต่ควรจะปั่นในนี้ซะก่อน
ค่ะ
ให้มันให้มันแตกอย่างดีหลังจากพักหนึ่งเราก็เตรียมนี้ไว้นะตามนี้แล้วก็ใส่ลงไปแล้วก็ปั่นเข้า
ค่ะ
พอปั่นเข้าอย่างดีเสร็จแล้วท่านก็ใส่ ขวด แก้วนะขวดแก้วนะครับแต่วันนี้นี่ฝาเป็นพลาสติกแล้วเดี๋ยวนี้ไอ้ขวดแก้วฝามันก็หายาก
ค่ะ ค่ะ
เอาพลาสติกก็ได้นะเอาฝาพลาสติกแต่ว่าคุณเป็นขวดแก้ว แล้วปิดให้แน่นให้แน่น หลังจากนั้นท่านตามนำไปอย่าไปใส่ตู้เย็น อย่าเอาไปตากแดด
ค่ะ ค่ะ
เอาไว้ในห้องธรรมดาปกติเรานะครับอย่าให้โดนแสง ให้ลมถ่ายเทได้สะดวกคือในครัวเราได้ดีที่สุด
ค่ะ ค่ะ
ไปทิ้งไว้ในครัวเรายี่สิบห้าวัน ยี่สิบห้าวัน สีมันก็จะเริ่มเป็นสีเทาๆนะครับนะครับไอ้ความเปรี้ยวความเป็นกลิ่นเนี่ยบัดนี้มันได้ลดลงไปแล้ว
ค่ะ ค่ะ
นะหลังจากนั้นก็ท่านก็เอามาทานเอามาทานก็ถ้าว่าเป็นผู้ใหญ่ก็ประมาณสักสองช้อน
ค่ะ
สองสองช้อนชา ถ้าเป็นมะนาวก็เอาสักหนึ่งช้อนชานะครับพร้อมทั้งอาหารเย็นนะครับพวกนี้ก็จะไปช่วยในการย่อยอาหารเรา
ค่ะ ค่ะ
และสารต่างๆที่มันออกจากกระเทียมนะครับไม่ว่าจะเป็นสารอะลิซินนะจะเป็นพวกซีเลเนียมวิตามินซีพวกนี้นะทั้งหลายเนี่ยมันก็จะออกมานะเข้าไปในร่างกายเราก็ไปยับยั้งมะเร็งบ้างนะครับเรื่องทำให้เลือดในร่างกายเราใสขึ้น
ค่ะ
นะครับลดคอเลสเตอรอลในร่างกายลดความดันทั้งหลายที่ผมได้อธิบายไปแล้วแต่นั้นวิธีทำทานกระเทียมก็แนะนำไว้สารสามประการ
ค่ะ
ทานทานเม็ดใช่ไหม
ค่ะ
ทานเป็นทานเม็ดทาน
ทานสด ทานแคปซูล แล้วก็ทานกระเทียมหมักมะนาวค่ะ
มีทานสด ทานแคปซูลและทานหมักนะครับท่านจะเลือกทางใดทางหนึ่งก็ได้แต่ว่าอย่างไรก็ตามถ้าบ้านเราคนไทยก็โชคดีอยู่อย่างนะคือน้ำพริกน้ำพริกต้องใส่กระเทียมฉะนั้นท่านท่านน้ำพริกนะครับคือท่านก็ทานกระเทียมอยู่แล้วแหละนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็ได้ความรู้มากเลยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องกระเทียมนะคะ ก็สำหรับท่านที่อาจจะจดสูตรไม่ทันอาจจะโทรมาสอบถามได้นะคะ วันนี้เราก็ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ หมดเวลาแล้วค่ะ ดิฉันนวลบัวนาคบัวค่ะ
ครับผมปรัชญาติยาดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ